อาจารย์ใหญ่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองค่ะ ลำดับต่อไปนายเดชาวุฒิวัฒนาอดิตผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองค่ะ ค่ะ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง กล่าวต้อนรับท่านคณะกรรม
เจ้าคุณพระราชไพศาลมุนี เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝ่ายธรรมยุต ท่านคณะกรรมการประเมินโรงเรียนในฝัน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายโกมลพ่วงภูประธานคณะ
ค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการมาประเมินของท่านคณะกรรมการในครั้งนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตท่านประธานได้ให้เกียรติพบปะผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติสักเล็กน้อย ขอเรียนเชิญค่ะ
จังหวัด ฝ่ายธรรมยุทธ์ ท่านธดิตพรหมทองนะครับท่านนายอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ท่านประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับของโรงเรียน นิคมสร้างตนเองนะครับ ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ ผมได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มาทำหน้าที่ในการตรวจเยี่ยม และก็ประเมินต้นแบบโรงเรียนในฝันของโรงเรียน นิคมสร้างตนเองในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็อยากที่จะใคร่แนะนำนะครับให้รู้จักกับ ทีมงานที่จะมาทำหน้าที่ นะครับในการประเมินในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับจริงๆแล้ววันนี้ท่านวิยาศักดาท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งซึ่งขณะนี้ท่านติดราชการกับคณะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่อำเภอเกาะสมุยแต่ทราบว่าขณะนี้ก็กำลังเดินทางอยู่ใกล้ถึงแล้วอย่างน้อยที่สุดท่านก็คงจะได้มาร่วมกับคณะด้วย ท่านแรกที่ใครขอแนะนำก็คือท่านอาจารย์บุญยลักษณ์พิมพานะครับ ท่านเป็นผู้แทนผู้บริหารโครงการโรงเรียนในฝันในภูมิภาค ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาของพื้นฐานขั้นพื้นฐานในภาคใต้นะครับนะครับ ท่านที่สองนะครับท่านเจนจักรภักดีไทยนะครับอันนี้เป็นหัวหน้าคณะนิเทศ Roving Team นะครับในเขต พื้นที่นะครับตามคำสั่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่าน สุชาติธรรมรักษ์นะครับ ท่านเป็น Roving Team ตามเขตพื้นที่ท่านอยู่เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสองท่านวนิดาวรรณโชตินะครับเป็น Roving Team เหมือนกัน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสาม ท่านสุชาติเหล่ากอนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนสำนักงานการประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งนะครับท่านมีประสบการณ์ในการตรวจเยี่ยมและก็ประเมิน เพื่อรับรองต้นแบบโรงเรียนในฝันหลายโรงเรียนด้วยกันนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านพินิวรรณอินทเชื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้นะครับถ้าโรงเรียนในฝันของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งที่จะมาประสานงานอะไรต่างก็คนนี้ อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านประหยัดเมธยกุลนะครับท่านเป็นศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งเช่นกันแล้วก็ผม นายชุมพลศรีทองกุลนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งนะครับเป็นผู้รับผิดชอบในกลุ่มนิเทศที่ดูแลโครงการนี้อยู่เหมือนกัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ตั้งแต่ เข้ามาในบริเวณโรงเรียนนี้นะครับรวมทั้งท่านทั้งหลายที่ที่ได้มาพบเห็นก็คงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับความเปลี่ยนแปลงของสถานศึกษา
มีการพัฒนาบุคลิกภาพให้ดี และพร้อมที่จะประกอบการได้อย่างสวยงามค่ะ และวันนี้มีสาระน่าสนใจนำเสนอการดัดตนเบื้องต้นค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงรัติกา
ขอโทษนะ ที่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ฉันเล่นแรงเกินไป ดีกันนะ ดีกันนะ สับปะรดพร้อม สับปะรดพร้อม อะไร สวัสดีค่ะ อาชาลิโอน แมวยืนนิ่งมองไปที่ของ แล้วจึงเอาของมาวางเรียงกัน
ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรลูก เอ้า เก่งมาก เหรอ แล้วนี่กติกา เป็นยังไง เขาไม่รู้กติกา
เราไม่สอนสอนว่าตัวไหนมาก่อนอะไรมาก่อนนะคะ
ตรงนี้ทำอะไรครับ นะ เก็บ
ส่วนทางด้านนี้ก็คือทางโรงเรียนของเราโรงเรียนนิคมสร้างตนเองของเรา
จะได้ จะได้กินไวๆ อ่าทีนี้ใส่อะไรอีกครับ ใส่เท่าไหร่ แห้งแห้ง พริกสดไว้ทำไม อ๋อ ประมาณเอาใช่ไหม กะเอาใช่ไหม แป้งมันแป้งข้าวเจ้า ได้ทำกับอะไร เอาอย่าง
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆภายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทยโรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆภายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทยโรงเรียนไทยพัฒ นา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดน
เอาเอาช่วยกันสองคนนะ นะ เออโรงเรียนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วต้องดูว่า ทางรถก็ต้องการช่วยอะไรบ้างนะ
เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา
ชมอย่าชม เออนะ
X เป็น x เป็นจำนวนของราคาส้มโอผลเล็กค่ะ
และกำหนดให้ x กำหนดให้ x แทนราคาส้มโอผลเล็ก y กำหนดให้
นั่นถูกแล้ว
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลัง ชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย
ไม่ธรรมดาพี่แจ็คอ่ะ เออ พี่มหนึ่งลูกมหนึ่งไปช่วยขนเก้าอี้ครับ ครูส่งหน่วยสอดแนมดีกว่าพี่เอ็ม นันทเวศเย็นกาย น่ขนาดได้ชื่อจริงนามสกุลไม่ใช่ได้ยินนะ
ภรรยาของกระผมตลอดจนพี่น้อง ก็เรียนจบจากโรงเรียนนี้ทั้งสิ้น ทุกคนสามารถออกไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้และดำเนินชีวิตอยู่
ได้เป็นคนเก่ง มีทักษะในการดำเนินชีวิตในภายภาคหน้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่หนูรอคอยมานานแสนนานจำได้ว่าคุณครูเคยบอกว่าโรงเรียนของเรา
ลำดับต่อไปคุณสวนี ศรีเทพค่ะ
เออไม่ลืมเลยนะครับ ก็คือวันนี้ท่านพี่เดชาวุฒิมาด้วยนะครับ เพราะว่าจะต้องมารับด้วยนะครับที่จริงผมถามว่าพี่สุภาพมาไหมที่จริงน่าจะต้องปิดปิดโรงเรียนในฝันรุ่นสาม นะครับก็คือโรงเรียน เขาวัดเขาพระนิ่ม ไม่ไปด้วย ไม่มีแล้วเชิญครับ เป็นการสรุปปกติผมสรุปเองก็ได้ต่อไปนี้ฟังให้ดีลูกนะอะไรที่เป็นข้อคอมเมนต์อะไรที่เป็นข้อเสนอแนะดีไม่ดีหรือขอต่อชุมชนเชิญครับ คุณครูก็ฟังให้ดี จดก็ดี
และประเมิน โรงเรียนต้นแบบในฝัน นะครับโรงเรียนดีประจำอำเภอนะครับ ท่าน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้ปกครอง นะครับ คุณครูและก็หนูๆนักเรียนนะครับ ผมชื่อนายเจนจักรภักดีไทยนะครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี นะครับเพิ่งมาย้ายเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับมาปีกว่าแล้ว นะครับ นับได้สองเดือนเศษนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็มาจากโรงเรียนเวียงสะนะครับ
ปฐมวัยนะครับที่นำเสนอไว้นะครับก็ เห็นว่าเหมาะสมกับกับวัยนะครับ ที่น่าสนใจก็คือในการนำเสนอโดยให้เด็กได้เล่านิทานนะครับเด็กก็มีการแสดงออกกันอย่างทั่วถึง แล้วก็ในการนำเสนอนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่า เด็กส่วนใหญ่ได้มีการแสดงออกนะครับเด็กส่วนใหญ่มีการแสดงออกหมายความว่า ชุดนี้เล่านิทานชุดนี้ก็อาจจะนั่งปากติดชุดนี้ทำอะไรต่างๆคือมีกิจกรรมค่อนข้างจะครบถ้วน ดูในห้อง ในห้องก็เป็นไปตามมาตรฐานของระดับชั้นประถมวัยในการจัดการศึกษาหรือจัดองค์ความรู้อะไรต่างๆดูในห้องน้ำห้องท่าการเก็บภาชนะการเก็บเครื่องใช้ของเด็ก ดูในห้องน้ำห้อง ส้วมก็เหมาะสมกับวัยเหมาะสมกับ การจัดการ เรียนรู้ในชั้นนี้นะครับการจัดประสบการณ์อะไรต่างๆมีอุปกรณ์ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับผมคิดว่าในส่วนของปฐมวัยเนี่ยดีนะครับ ในส่วนของกีฬานะครับ
พูดตามที่ครูบอก อยากพูดอะไรแนะนำใครเป็นภาษาอังกฤษเชิญเลย พูดอะไรก็ได้ที่ทดสอบแล้วแหละ ในลองทักทายพี่ป้านะครับปรบมือครับ นะครับจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านประถมวัยและด้านประถมและมัธยมศึกษาให้ไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า แต่กว่าจะได้รับเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้เองถูกไหมครับท่านอนุไทย นะครับเพิ่งจะได้รับวันที่หกเพราะฉะนั้นเอาแอบมาตั้งไว้เฉยๆโดยอาจารย์ ท่านครับ ผมอยากเห็น อันนี้ มีความสูงเท่ากับหนึ่งเมตรห้าสิบ สูงหนึ่งเมตรห้าสิบ ยาวเท่ากับประมาณสักสองเมตร เขียนอย่างสวยไม่ต้องเขียนอะไรเอาตัวนี้ ก๊อปปี้เลย พี่ตะมานวิทย์อาจจะบริจาคห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่นะถูกไหมพี่ แต่ห้ามไม่ให้คุณครู บริจาค ยกเว้นครูเกษียณ คุณครูคนเก่าๆหลายคนน้ำตาไหลนั่นแหละพี่การก็อยู่กับเราทั้งสองคนนี้เนี่ยอายุหกสิบแล้วนะครับแต่พี่การแก่กว่าที่เก้าวันวันที่สามสิบกันยายน ทั้งสองคนก็พ้นจากไปแต่ว่าโดยเฉพาะคุณทนก็คงจะมาสอนอีกนะนะขอบคุณมากเพื่อนนานี้โชว์นะ ที่ว่าเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้คุณทนอยู่ตรงนี้ภาษาอังกฤษขอบคุณมากลูกนะนี่โชว์ภาษาอังกฤษไปนั่งได้เลยลูก ต่อไปเชิญเลยครับท่านครับ ที่ชอบแรกเป็นแน่นอนแล้วในฝันแต่ควรจะเป็นต้นแบบไม่เป็นไม่รู้ ต่อไปนี้ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านขึ้นเวทีอยู่ด้านขวามือผมเชิญครับ พี่พินิวันเฉพาะกรรมการนะครับ นะครับแล้วก็ เอาต้นขอเพียงได้เริ่มต้นถึงฝ่าฝนพายุแรงขอเพียงมีใจแกร่งแรงเท่าแรงก็สู้ทนขอเพียงมีใจรักอุปสรรคก็ไร้ค่าขอเพียงพี่น้องประชาชนรอบโรงเรียนหรือใกล้เคียงยื่นมือมาแน่นอนทั้งครูนักเรียนและและคุณครู โรงเรียนนิคมความอ่อนล้ามาลายไป แต่วันนี้เหนือสิ่งอื่นใดนะขอเพียงได้เริ่มต้นถึงฝ่าฝนพายุแรงขอเพียงมีใจแกร่งแรงเท่าแรงก็สู้ทนขอเพียงมีใจรักอุปสรรคก็ไร้ค่าขอเพียงได้ป้ายในฝันคืนมาความอ่อนล้ามาลายไปถ้าไม่ได้ก็อ่อนเลยนะครับ คณะกรรมการมีมติ เป็นเอกฉันท์ ว่าโรงเรียนนิคมสร้างตนเองแห่งนี้ได้รับการประเมิน เป็นโรงเรียนต้นแบบในฝัน เชิญคณะกรรมการมาทุกคนครูเอาเชิญเพลงขึ้น เชิญมา นักเรียนยืนขึ้นปรบมือ เชิญครับเชิญอานนท์ครับ นักเรียนนั่ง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 ข้างหน้ามั่งก็ได้เอามา มาข้างหน้าหันหน้าไปทางโน้นลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาที่ระเบียงนี้หันหน้าไปทางโน้น เอาเราจะมอบแล้วนะครับเอามอบเชิญเชิญ กรรมการเชิญกรรมการทางโน้น เชิญนะยกยกสูงๆเลยครับเชิญเลยครับ มอบแล้วครับเอานักเรียนปรบมือดังๆเอาแล้วแล้วคุณครูไปรับต่อประธานรับต่อประธานรับต่อรับเลยครับรับเลยครับไปเลยข้างหน้าข้างหน้าเวทีก็ได้ครับ
ดังๆเลย